ทัดดาว-ธนัชชาสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทยอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ทัดดาว-ธนัชชาสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกเกาหลี ญี่ปุ่นอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สามสิบเอ็ด ธนาคาร ค หกสิบหก สมาคมวอลเลย์บอลไทยแชร์คลิป แนน ทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วทีมชาติไทยของฮิตหาชิริวาเลสโมสรวอลเลย์บอลประเทศญี่ปุ่นสวัสดีปีใหม่พร้อมอวยพรให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทัดดาวนึกแจ้งกล่าวว่าสวัสดีปีใหม่พี่ๆแฟนคลับชาวไทยทุกคนนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พวกเรามาตลอดนะคะยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของสโมสรไฮพาทีมในศึกโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ออกมาสวัสดีปีใหม่ของแฟนๆ โดยระบุว่าสวัสดีปีใหม่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงและอย่าลืมติดตามเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ